เดี๋ยววิธีผสมเรซินนะครับ อันนี้เป็นเรซินตัวที่พี่ให้พี่ไปจะเป็นสีออกเหลืองๆใช่ไหมอันนี้เรียกว่าเรซิน ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ให้พี่ไปมันจะเรียกว่าทัลคัม ถ้าเรซินเหลวไปให้ใส่ทัลคัมเพิ่มนะครับ นี้เวลาใช้งานเราเอาเรซินผสมกับตัวเร่ง ตัวเร่งจะเป็นตัวใสๆนะครับที่ให้พี่ไปนะครับ เวลาใช้งานก็ ขนาดประมาณ ถ้าครึ่งแก้วเนี่ยพี่ใส่ไปประมาณสัก ประมาณนี้ก็ได้ ประมาณนี้ นะครับ แล้วคนให้เข้ากัน คนให้ทั่วด้านข้างแก้วกับก้นแก้วพี่คนให้ทั่วเลย หลังจากนั้นตัวเรซินสามารถนำเอาไปโป๊หรือว่าทาเก็บผิวได้ นะครับ เวลาเจลตัวประมาณสัก10 นาทีแข็งเต็มแข็งสามารถเอาไปกัดกลึงต่อได้ประมาณสักชั่วโมง2 ชั่วโมงพี่ นะครับ